สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุ
อย่างนั้นมาใส่บาตร
บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวใส่บาตรก่อน เดี๋ยวเร็ว อันนี้มา โอ้โหจะนับเลยจะไปแม่บุญเพราะยุ่งเรา
โยนให้
นี่จะรถอะไร เมียนบอลมาหามั้ง จะรถในในคลิปจะเจาะกัน ตอนมันหากับเมียนมาราหา
ขับรถไปแล้ว
น่าน่าน่า โอ้โอ้โอ้เจือลูก นี่ ได้ยืนได้ราว ขึ้นมา เรื่องมันไม่ใช่ตู้ปตาเลยเวลาไปเจาะเจาะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
โอ้รองเท้าหลุดอีกแล้ว รองเท้าน้องหลุดอีกแล้ว รองเท้าน้องหลุดอีกแล้วเดี๋ยวก่อนสิ
หน้าตาเปลือกตาม
อ่ะบรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง
กระกระจองโอ้ให้มันลุยนี่ละ
อ่ะมาชม เมื่อวาน เมื่อวานไปเกี่ยวข้าวมาแล้วนะครับแอดมิน <laughs> โอ้วัวมาแล้ววัววัววัว
បាន អនុវា
วัว
សល់នៅល
แดงจะจองตราตาเนี่ย
โอ้น้อยได้
อีน่าไตรบ้านไง
ฮะ
คน บ้านไตรเอ็งเลือดอันนี้เตือนมวยในเสียบ้านนะ
เอ๊ะเมีย คนเมียคนจะ
ไม่อยู่อา มวยนุ่มบอก
บ้าน
เออนี่ เตือนมวยดาวในในเลย เป็นโนโจล อยู่ដាក់
ไม่ไม่อย่าพึ่งสิ เมื่อวานแอดมินไปเกี่ยวข้าวมาแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> นาแปลงนู่นตากยาวไป
นายเออชีไปตรงนี้แม่จะไปนู่นไปนี่น่ะ
ไปถึง เสาไฟฟ้านู่นแล้วก็ ของพี่น้องคนอื่นต่อๆกันไป คนละหน่อยคนละหน่อย คนละส่วนนะฮะเพราะว่าไม่มีพื้นที่ไม่มีพื้นที่ตากนะครับ
Hello.
ฮายโย
Hello.
ฮายโยฮายโยฮายโย
My name is Mai.
<laughs> My name is my <laughs>
Masucha Dakulam.
โอเค <coughs> วันนี้อากาศหนาวแต่เช้าพี่น้อง เย็นเยือกเลยนะเมื่อคืน พายุพายุน้ำค้างลงมาเยอะเลย สายๆก็เริ่มอุ่นขึ้นมาพระอาทิตย์เริ่มทอแสงมา ความหนาวเย็นก็เริ่มลดลงแล้วนะสำหรับบรรยากาศคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์ เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ
I love
สวัสดีครับ
mango.
<laughs> แมงโค เมื่อกี้ใส่บาตรมะม่วงไปนะครับสวัสดีครับ